วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายวิวัฒน์นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ลงพื้นที่พบปะผู้สูงอายุหลายพื้นที่ของจังหวัดราชบุรี เพื่อร่วมกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้สูงวัยช่วงเช้าเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกราะสารพระ อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมกิจกรรม โครงการผู้สูงวัยใส่ใจสุขภาพ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ของชมรมผู้สูงอายุ ตำบลเกราะสารพระ โดยมีผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกชมรมผู้สูงอายุเข้าร่วมกว่า สองร้อย คนจากนั้นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ อาคารอเนกประสงค์ เทศบาลเมืองจอมพล อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมกิจกรรมโครงการ ส่งเสริมห่วงใยใส่ใจผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองจอมพลภายในกิจกรรมมีการให้ความรู้ด้านการดูแลสุขภาพ ตรวจสุขภาพเบื้องต้น กิจกรรมนันทนาการ และการมอบของที่ระลึก เพื่อสร้างความสุข และเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในชุมชน นายวิวัฒน์กล่าวว่า ผู้สูงอายุเป็นบุคคลสำคัญของสังคม อบจ.ราชบุรีให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ และการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงวัย พร้อมสนับสนุนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน